สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ ประธานศูนย์โควิด พรรคเพื่อไทย จากสถานการณ์โควิด 2019 ที่กำลังระบาดอยู่ทั่วประเทศไทย พรรคเพื่อไทยเราก็มีความเป็นห่วง เรามีศูนย์โควิดขึ้นมา เราระดมความคิดเห็นจากชาวพรรคเพื่อไทยทั้งหมด และก็พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะมาช่วยกันว่าทำยังไงเราจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์อันนี้ไปได้ สถานการณ์โควิดของประเทศไทยเราเนี่ยต้องขอบคุณพี่น้องชาวสาธารณสุขนะทั้งพยาบาลแพทย์บุคลากรทุกท่านเนี่ยช่วยกันยันอยู่นะฮะเอาโควิดอยู่อย่างดีมาตลอด 2 เดือน จนมาถึงระเบิดที่มาลงที่เวทีลุมพินีนะฮะจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยคนที่มาชมเวทีลุมพินีวันนั้นเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศ มาตรการเมื่อ2 เสาร์ที่ผ่านมานะมีการปิดสถานประกอบการต่างๆในกรุงเทพ ยิ่งทำให้ประชาชนหลั่งไหลกลับไปต่างจังหวัด เนื่องจากไม่มีงานทำเนื่องจากต้องการกลับไปอยู่บ้าน เพราะไม่รู้ว่าจะต้องอยู่กรุงเทพไปอีกนานเท่าไหร่ จนมาถึงวันที่รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ก็มีพี่น้องประชาชนกลับสู่ต่างจังหวัดอีกระลอกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่ามีตัวเลขคนติดเชื้อโควิดในต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้น ถึงวันนี้นะฮะเราคงจะเห็นตัวเลขนะครับ วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดทั้งประเทศนี่ 1,045 คนจำนวนผู้ติดเชื้อในวันนี้ 111 คนกำลังรักษา 953 หายแล้ว 88 เสียชีวิต 4 1,045 มีความสำคัญอย่างไรครับ 1,045 นี่เป็นตัวเลขที่มากกว่าพันคือตรงนี้แหละคือจุดชี้เป็นชี้ตาย จุดชี้อนาคตของชีวิตของคนไทย พอทะลุหลักพันคนเนี่ยที่อิตาลีเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นสูงกราฟเส้นกราฟจะชันขึ้นไปเลย มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย แล้วก็เสียชีวิตมากมาย แต่ว่าของญี่ปุ่นของสิงคโปร์นะฮะกราฟจะค่อยๆลาดลงนะฮะจากมาตรการ เพราะฉะนั้นถึงวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราพร้อมกันแล้วอย่างนั้นที่ประชาชนทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาลนะฮะที่จะดึงเส้นกราฟให้ชันลง ให้ผู้ป่วยในประเทศไทยน้อยที่สุด ต้องเข้า ICU น้อยที่สุด เสียชีวิตน้อยที่สุด วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ ท่านเภสัชกรปรีชาพันติเวชท่านเป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์ไทยครับ ตอนนี้นะฮะสิ่ง ผมขออนุญาตแบ่ง ปัญหาเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งคือพี่น้องประชาชน ด้านหนึ่งก็คือ บุคลากรทางด้านการแพทย์ที่ปฏิบัติงานอยู่นะครับทางด้านประชาชนเนี่ยปัญหาตอนนี้ เรื่องหน้ากากเรื่องแอลกอฮอล์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับเรื่องหน้ากากนะครับต้องบอกพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับว่า เราต้องมีการป้องกันนะครับหน้ากากที่เหมาะสมกับประชาชนที่เป็นคนปกตินะครับก็คือหน้ากากผ้านะครับป้องกันนะครับส่วนหน้ากากทางอนามัยทางการแพทย์เนี่ยขอให้เก็บไว้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับเพราะตอนนี้กำลังการผลิตถึงแม้จะเพิ่มขึ้นก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีวิกฤตหรือมีผู้ป่วยมากขึ้นเราจะต้องระดมบุคลากรทางการแพทย์มาช่วยมากขึ้นก็จะมีการใช้หน้ากากอนามัยที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับถ้าไม่ได้เจ็บป่วยนะครับให้ใช้หน้ากากทางเลือกก็คือหน้ากากผ้านะครับแต่ถ้าเกิดคนใดป่วยนะครับป้องกันไม่ให้การแพร่กระจายก็คงต้องใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับอันที่1อันที่2ครับการดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับของประชาชนจะต้องดูแลนะครับหนึ่งก็คือว่าเมื่อท่านไปที่ไหนก็ตามนะครับไปสัมผัสอะไรต่างๆก็ตามก็ต้องใช้แอลกอฮอล์เจลในการล้างนะครับแอลกอฮอล์เจลที่ใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับท่านต้องดูที่ นะผลิตภัณฑ์ครับต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 70% นะครับ ถึงจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนะครับ อีกอันหนึ่งครับถ้าท่านไปในสถานที่ต่างๆนะครับที่มีการตรวจอุณหภูมินะครับเพราะอุณหภูมิที่มันเพิ่มขึ้นจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามีการติดเชื้อหรือไม่ท่านมีเชื้อโรคเข้าไปหรือไม่ท่านก็ต้องให้ความร่วมมือครับสถานที่เขาจะมีเครื่องที่เรียกว่า thermoscan นะครับซึ่งจะมายิงที่ศีรษะนะครับหรือที่หน้าผากเพื่อเป็นการวัดอุณหภูมิว่าท่านไม่ได้มีภาวะ การติดเชื้อหรือภาวะที่ว่ามีอุณหภูมิขึ้นนะครับอันนั้นก็คือเป็นระดับความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับครับผม
คุณปรีชาครับหน้ากากสำหรับประชาชนเนี่ย หน้ากากผ้าก็พอจะป้องกันได้ส่วนหนึ่งเราจะให้ความสำคัญคือบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลที่ต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยติดเชื้อก่อน
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยหน้ากากสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยปัจจุบันในเมืองไทยเราเนี่ยผลิตพอแล้วยังครับ
ครับคือถ้าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับเรามีโรงงานที่ผลิตนะครับทั้งหมด 11 แห่งนะครับ อัตราการผลิตนะครับที่เราตกลงกันไว้นะครับกับทางราชการเนี่ยก็คือเราจะผลิตให้ได้นะครับ 1.2 ล้านชิ้นต่อ 1 วันนะครับ แต่เนื่องจากว่าภาครัฐเองนะครับก็ได้ออกกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อช่วยผู้ประกอบการนะครับเช่น จากนี้ไปเราจะมีการลดภาษีนำเข้านะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะครับแล้วก็เราก็ มีการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิม 1.2 ล้านชิ้นต่อ 1 วันนะครับเราได้เพิ่มเป็น 1.8 ล้านชิ้นต่อ 1 วันณวันนี้นะครับแล้วก็เราได้ทราบข่าวมาว่าเรามีนะฮะ CP กลุ่ม CP ก็กำลังตั้งโรงงานนะครับผลิตหน้ากากซึ่งจะมีกำลังการผลิต 3 ล้านชิ้นต่อ 1 เดือนก็เท่ากับเราจะมีปริมาณการเพิ่มขึ้นมาอีก 100,000 ชิ้นนะครับและเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับพาผู้ที่มีจิตกุศลนะครับที่จะตั้งโรงงานที่ระยองนะครับเข้าพบผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราก็จะมีโรงงานอีกหนึ่งโรงงานครับที่จะมีกำลังการผลิตประมาณ3ล้านชิ้นเช่นกันครับก็จะเพิ่มมาไปอีก 100,000 ชิ้นเพราะนั้นระยะเวลาใกล้จากนี้ไป 1-2 เดือนนี้อัตราการผลิตก็จะเพิ่มขึ้นจาก 1.8 ล้านชิ้นก็จะเป็น 2 ล้านชิ้นต่อ 1 วันซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนให้ความร่วมมือเราเก็บหน้ากากอนามัยนี้ให้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับเพื่อใช้ดูแลผู้ป่วยซึ่งอาจจะเป็นญาติเรานะครับหรือคนที่มีการติดเชื้อมานะครับเราต้องให้โอกาสให้บุคลากรการแพทย์เรามีเกราะป้องกันเบื้องต้นก่อนนะครับอย่างที่เราทราบอยู่ตอนนี้เรามีบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อนะครับก็ประมาณ4ท่านนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาทรัพยากรที่สำคัญของชาตินะครับเพื่อจะใช้เป็นการดูแลประชาชนต่อไปครับ
ใช่ครับตรงนี้นี่เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากๆเพราะมีข่าวมาแล้วว่าพยาบาลที่อิตาลีเนี่ยท่านได้ ฆ่าตัวตายนะฮะหลังจากที่ท่านทราบว่าท่านติดเชื้อจากการทำงานอย่างหนักและกลัวจะเผยแพร่ไปให้ท่านอื่นๆอีก
ครับ
นะบุคลากรของไทยเราเองเนี่ยเราก็ต้องระวังที่สุด
ครับ
เรื่องเครื่องมือป้องกันตัวชุดต่างๆของหมอไทยละฮะพยาบาลไทยตอนนี้มีเพียงพอแล้วยังและจะแก้ปัญหายังไงได้
ครับอันนี้ก็คือปัญหานะครับบุคลากรการแพทย์ที่จะเข้าไปดูแลผู้ป่วยที่เป็นโควิดนะ19นี่นะครับต้องมีการเกาะป้องกันอันที่หนึ่งก็คือต้องมีการสวมหน้ากากนะครับแล้วก็มีนะฮะจะต้องมีที่เขาเรียกว่าเฟสชิลนะครับเหมือนกับเป็นพลาสติกนะครับหน้ากากพลาสติกที่กันที่ศีรษะนะครับเพื่อป้องกันการกระจายนะครับหรือว่าการกระเด็นนะของผู้ป่วยนะฮะเวลาไอจามนะฮะต่อมาก็มีชุดครับปกติชุดที่ใส่เลยเรียกว่า isolated gown นะครับเป็นแค่เสื้อกาวนะครับแล้วก็จะต้องมีส่วนที่คลุมนะฮะศีรษะก็คือ head cover หรือในส่วนที่เป็นคลุมที่เท้านะครับหรือเรียกว่า shoe cover หรือแม้กระทั่งชุดหมีนะครับที่คลุมทั้งหมดเขาเรียกว่า cover all ตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบเลยว่าอุปกรณ์ดังกล่าวนี้นะครับ เราไม่ได้มีการวางแผนเป็นระบบ สินค้าต่างๆที่นำเข้ามาก็กระจายไปบางที่จำนวนเยอะเกินไป บางที่ก็ขาด โรงพยาบาลที่มีพอก็อาจจะมีสำรองเกินเหตุนะครับทำให้การกระจายเครื่องมือแพทย์ต่างๆ ขาดแคลนครับตอนนี้ครับบุคลากรการแพทย์ตอนนี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะครับในการที่ขาดในส่วนที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันก็คือ PPE นะครับของแต่ละท่านแต่ละท่านครับอันนี้เป็นอุปสรรคอยู่ครับซึ่งการดำเนินการครับก็ทางผมเองในฐานะที่เป็นนายกสมาคมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับนะฮะท่านเลขาธิการนะฮะคณะกรรมการอาหารและยานะครับตลอดจนนะฮะท่านผอ.คณะกรรมการของเครื่องมือแพทย์นะครับก็จะเปิดโอกาสให้มีการนำเข้านะครับเครื่องมือทางการแพทย์ตรงนี้นะครับให้มีขั้นตอนในการนำเข้าให้รวดเร็วมากขึ้นครับ
ครับก็เป็น สิ่งที่ดี ตอนนี้นะฮะสถานการณ์ถ้าเรามองที่ต่างประเทศเนี่ย เราจะเห็นว่าอิตาลีเนี่ย มีคนไข้ที่เสียชีวิตมากมายเลยเครื่องมือแพทย์ไม่เพียงพอเตียงไม่เพียงพอแต่ในขณะเดียวกันเยอรมันซึ่งมีผู้ป่วยติดเชื้อ เยอะมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เยอรมันเนี่ย ไม่ค่อยตายเลย
ครับ
ปรากฏว่าพอไปดูตัวเลขจริงๆเนี่ย เราจะพบว่าเบื้องหลังเหตุการณ์อันนี้ก็คือที่เยอรมันเนี่ยเขามีเตียงคนไข้เยอะ
ครับ
มีห้อง ICU มาก มีเตียงมีอุปกรณ์ต่างๆที่จะดูแลผู้ป่วยใน ICU เนี่ยเพียงพอทำให้ยอดผู้เสียชีวิตในเยอรมัน ค่อนข้างเยอะพอสมควร คุณปรีชาพอ จะมีข้อคิดอะไรเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับ ICU ในประเทศไทยไหมครับเรามี
ครับ
ICU เพียงพอไหมเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเพียงพอไหม
ครับเบื้องต้นนะครับเวลาผู้ป่วยเมื่อมีเป็นโรคนี้แล้วนะครับการดูแลรักษาเบื้องต้นก็คือหนึ่งจะต้องมีเตียงให้ผู้ป่วย นะครับ ห้องที่จะดูแลผู้ป่วยก็จะมีด้วยกันอยู่3แบบครับอันที่1ห้องที่แยกผู้ป่วยแบบห้องรวมนะครับ
อันนี้หมายถึงผู้ป่วยยังไม่ต้องยังหายใจเองได้
หายใจได้ครับถูกต้องครับเราต้องคัดกรองแล้วก็
ครับ
กันไว้นะครับอยู่ในห้อง
เรียกว่า
cohort ward นะครับ
cohort ward ครับ
อันนี้นะแล้วก็ส่วนหนึ่งถ้าเป็นอาการมากขึ้นแล้วกลัวว่าคนนี้จะแพร่กระจายไปยังคนที่อยู่ด้วยกันก็จะแยกเป็นห้องเดี่ยวเขาเรียกว่า isolated นะ room นะครับ
ครับ ก็แปลเป็นไทยคือห้องแยก
ห้องแยกครับต่อมาถ้าอาการหนักจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลมากขึ้นก็จะได้ห้องพิเศษนะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแรงดันลบนะฮะก็คือ
ครับ
negative pressure นะ
ผมขอเพิ่มนิดนึงห้อง แรงดันลบก็คือแรงดันในห้องเนี่ยมันจะ ต่ำกว่าแรงดันข้างนอกพอเราเปิดประตูออกไปข้างนอกเนี่ย อากาศข้างนอกมันจะดันเข้ามาในห้องนะอากาศในห้องซึ่งมีเชื้อโรคเนี่ยจะไม่ออกไปก็เป็นการช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายออกไป
ครับถูกต้องครับวันนี้มาดูจำนวนห้องครับ ห้องที่เป็นห้องที่เรียกว่า cohort นะฮะวอร์ดเนี่ยถ้าเป็นในกรุงเทพนะครับเราก็จะมีทั้งหมดนะฮะ143 ห้องครับ นะในต่างจังหวัดเราจะมี 3,000 กับ61 ห้อง ส่วนที่เป็นห้องเดี่ยวนะครับที่แยก isolated เนี่ยในกรุงเทพเราจะมี 237 ห้อง นะต่างจังหวัดเราจะมี 2,444 ห้อง ส่วนที่ห้องที่เป็น negative pressure นะครับอันนี้ในกรุงเทพจะมี 136 ห้อง ในต่างจังหวัดจะมี 1,042 ห้อง ถ้าเรารวมห้องทั้งหมดเลยนะครับ ในกรุงเทพเราจะมีประมาณ 500 กว่าห้องเอง ในขณะที่ต่างจังหวัดทั่วทั้งประเทศเราจะมี 6,000 กว่าห้อง นี้ถ้าเกิดผู้ป่วยมาที่รับการบริการหรือเป็นมากที่กรุงเทพ แล้วมากกว่าจำนวนห้องที่มี 500 กว่าห้องนี้ 1 มีปัญหาแล้ว 500 กว่าห้องที่มีอยู่ในกรุงเทพนี้ ไม่ใช่หมายว่าเป็นห้องโล่งตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เป็นห้องที่มีผู้ป่วยประจำอยู่แล้ว
คือตอนนี้เนี่ย ผู้ป่วยที่เส้นเลือดในสมองแตกผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจหรือระบบหายใจล้มเหลวเนี่ยก็ยึดครองอยู่ในห้อง
การติดเชื้อครับ
ICU
ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือมีการระดมเตียงครับท่านสังเกตดูหลายมหาวิทยาลัยหลายโรงพยาบาล ก็จะมีโรงพยาบาลที่เริ่มระดมหาพื้นที่โล่งเข้ามา แต่ปัญหาก็คือว่ามีเตียง แต่ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วท่านจะดูแลพวกเขาได้อย่างไรนะครับ
ครับ อันนี้เป็นหลอดลมแล้วก็แยกมาที่ปอดทั้งสองข้าง เมื่อเชื้อเข้าไปที่คอแล้วเนี่ยลงมาที่ปอดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ปอดทำงาน ไม่ดีทำงานล้มเหลว ปอดของคนเราเนี่ยเวลา มันเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะซึมผ่านถุงลมปอดเข้ากระแสเลือดแล้วก็ไปเลี้ยงไปหล่อเลี้ยงร่างกายขณะเดียวกันคาร์บอนไดออกไซด์ก็ ไหลกลับมานะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนที่ปอดเราก็หายใจออกทีนี้พอปอดโดนโควิดทำลายเนี่ย มันก็แลกเปลี่ยนออกซิเจนไม่ดีนะฮะ มีคนไข้ก็จะมีการเหนื่อยหอบหายใจเร็วแรงนะฮะและในที่สุดถ้าหายใจ ด้วยตัวเองไม่ไหวเนี่ย ก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ นะฮะเครื่องช่วยหายใจหน้าตาเป็นไงคุณปรีชาช่วย
ครับ
เล่าให้ฟัง
ครับก็หน้าตาเครื่องช่วยหายใจนะครับ ก็จะมีนะครับเป็นเครื่อง มันก็มีหลายรุ่นหลายโมเดลนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาออกซิเจนเข้าไปนะครับ หรือช่วยหายใจเนี่ยในระแบบไหน เพราะผู้ป่วยพวกนี้จะต้องมีหน้ากากนะครับที่ครอบอยู่ แล้วก็จะต่อกับท่อเพื่อจะเอาแรงดันเนี่ยเอาอากาศเข้าไปเพื่อให้ปอดเขาสามารถทำงานได้นะครับ เพราะนั้นครับ
คือเรื่องของการหายใจเนี่ยถ้าเบื้องต้นเลยเนี่ยสำหรับคนไข้ที่ยังดีแล้วแค่เหนื่อยๆเนี่ย เขาจะเรียกว่าออกซิเจน cannula ใช่ไหมเป็นท่อเอาไปจ่อที่จมูกให้ออกซิเจนเข้าไป
ครับครับครับ
พอมากกว่านั้นก็คือต้องเป็นแมสเหมือนกับเป็นหน้ากากครอบ พอมากกว่านั้นเนี่ยยังหายใจเองไม่ไหวเนี่ยก็ต้องใส่ท่อ ซึ่งอาจจะใส่ท่อเข้าไปทางปากเข้าไปทางหลอดลม หรือไม่ก็เจาะคอนะฮะแล้วก็
ต่อท่อ
ต่อด้วยท่ออันนี้ฮะนี่ก็คือเครื่องช่วยหายใจ
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
เรียกว่า respirator หรือ ventilator
ventilator ครับ ventilator ครับ
ครับ ครับ เครื่องนี้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เครื่องนี้ประมาณ 500,000 บาทครับ
500,000 บาท
ครับ
ในกรุงเทพคิดว่ามีเพียงพอแล้วยังฮะ
ครับเดี๋ยวเราต้องนั่งคุยในละเอียดครับครับ
เดี๋ยวต้องนั่งคุยอีกทีให้ดูก่อนให้ดูก่อน
นี่คือเครื่องที่สำหรับใช้นะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทบางบริษัทก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับทั้งแบบที่เป็นใส่ท่อนะครับหรือเรียกว่า
ครับ
ใช้ใส่ทิ้วต่างๆได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นเพศที่ใส่พวกหน้ากากนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อกับหน้ากากโดยตรงนะครับ
ครับ
ถ้าในกรณีคนไข้ที่ปอดมีปัญหานะครับแล้วก็อาการทรุดลงนะครับมีภาวะทางด้านหัวใจเพราะว่าเนื่องจากว่าโรคนี้บางครั้งเนี่ยเรามักจะเป็นกับผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุเองก็อาจจะมีภาวะทางด้านหัวใจอยู่แล้วนะครับความดันหรือมีภาวะผิดปกติทางด้านหัวใจก็จะต้องมีเครื่องครับเขาเรียกเครื่องที่เรียก bedside monitor สำหรับดูแรงดันอัตราการเต้นหัวใจแล้วก็ดู waveform ของคลื่นหัวใจนะครับถ้าสมมุติว่าช่วยตรงนี้แล้วแล้วก็มีดูแลคลื่นแล้วคนไข้ปอดไม่ดีไม่มีการแลกเปลี่ยนหรือการทำงานของปอดทรุดแล้วหรือว่าหัวใจเริ่มทรุดแล้วก็จะใช้เครื่องตัวนี้ครับซึ่งเรียกว่าเครื่อง ECMO ครับอันนี้คือเครื่อง ECMO ครับก็คือปอดไม่ทำงานก็จะเอาเลือดนะเขาต่อท่อไปที่เส้นเลือดที่ขาทั้งสองข้างนะครับเอาเลือดข้างหนึ่งมาต่อนี่คือปอดเทียมครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนแทนครับคือปอดเทียมนะครับแล้วก็โดยผ่านตัวนี้ทำหน้าที่ปั่นเหมือนกับหัวใจครับ นะนี่เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้เรียกว่าเครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจเทียม
ครับ
นะครับก็ตัวนี้ทำหน้าที่ ปั๊มเลือดที่ผ่านการฟอกแล้วกลับเข้าไปที่หัวใจผ่านเส้นเลือดผ่านท่อไปที่เส้นเลือดที่ขาครับโดยที่มีออกซิเจนมีแท้งออกซิเจนอยู่ข้างหลังมีเครื่องมอนิเตอร์ในการดูว่าเลือดไป กับเม็ดเลือดเนี่ยไปเลี้ยงร่างกายได้มากน้อยขนาดไหนมีปริมาณออกซิเจนเพียงพอหรือไม่เครื่องนี้เป็นเครื่องที่จะต้องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจ ในระยะ ขั้นสุดท้ายครับ
อันนี้กี่แสนนะเนี่ย
อันนี้เครื่องนะแล้วแต่สเปคกันนะครับ
ต่ำที่สุดต่ำที่สุด
ก็ประมาณ2 ล้านครับ
ต่ำที่สุด2 ล้านนะครับ
ครับแล้วแต่ครับ
คืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าปอดเราเนี่ยทำหน้าที่ เอาออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงร่างกายแล้วก็แลกเปลี่ยนเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ถ้าใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วยังวิกฤตยังทำหน้าปอดทำหน้าที่ได้ไม่ดีเนี่ย คาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะคั่งในเลือดและออกซิเจนก็จะเข้าไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณปรีชาเล่าให้ฟังก็คือเอาเลือดออกมานอกร่างกายแล้วก็มาฟอก
เนี่ยออกซิเจนอยู่ข้างหลังครับ
ECMO นี่ชื่อเต็มๆก็คือ extra corporeal extra corporeal แปลว่านอกตัวนะฮะแล้วก็
โอเค
membrane oxygenation นะก็คือการให้ออกซิเจนเข้าไปนะครับ
oxygenator ครับ